เราจะมาทดสอบกับพัดลม พัดลมไฟบ้านเลย เห็นไหม อนุญาต มันเป็นว่ามันหกสิบวัตต์ครับ เดี๋ยวเราจะเสียบดูได้เลย เปิดเลยครับ เบอร์สองติดนะครับ นี่ไฟ ไม่ได้ตัดต่อ เสียบอย่างนี้เลย แต่กินไฟเยอะอยู่